Vlad and Niki.
จำที่ครูสอนได้หรือเปล่าวันนี้เลิกเรียนแล้วนะบ๊ายบาย
บาย ฉันหิวข้าวอ่ะฉันด้วย เออ จื๋ย เฮ้ยนี่ของฉัน อ๋อ เฮ้ยดูนั่นเด้ เฮ้ยเอามานี่ฮะ อ๋อ ฮะของฉันหายไปไหนหมดอ่ะ ไปแล้ว
ไป ร้านอาหารจ้าร้านอาหาร เชิญเลยค่ะ ไม่ทราบว่าอยากจะกินอะไรดีจ๊ะ
ขอไก่สามชิ้น
เอาได้เลยค่ะแป๊บหนึ่งนะ อืมอร่อย เอาแล้วเรียบร้อยแล้ว ห้าดอลลาร์จ้ะ
เงินไม่มีอ่ะ
เอาเงินไม่มีโทษทีนะ
พอ เดี๋ยวก่อนสิ อันเนี้ยเธอลืมไว้อ่ะฮะขอบใจ
ค่ะจ้า ขอบใจนะ อ่าได้แล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปทานตรงนั้นได้เลยนะ คนต่อไปค่ะ
ขอสามชิ้นนะ
ได้จ้ะสามดอลลาร์
อืมไม่มีเงินน่ะ
เอาไม่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะโทษทีจ้ะ
เออว่าไงเหรอใครโอ้
ผมหิวข้าวอ่ะ
โอ้ยหิวข้าวเหรอได้ได้ได้เข้ามาสิลูกเอ้ย อืมน่าอร่อยจริงๆ เอาล่ะมาแล้วทำความสะอาดซะก่อนนะเนี่ยเนี่ย ลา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  ที่นี่ก็ตั้งหม้อเลย
โอเค โอ้ล่ะนี่ไงได้แล้วกินได้อร่อยเลยนะจ๊ะ
เออบรอกโคลีอีกแล้วผมอยากจะกินไก่ทอด
โหไก่ทอดเหรอแต่ว่ายายไม่มีไก่อะลูก
โถ่เอ้ย นี่นายกินไหมเย้
โอ้ดีจัง
เอาไปสิ เอาขอบใจอันนี้ก็ของเธอขอบใจนะ
ดีจัง ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าการแบ่งปันมันดีขนาดไหน ไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีตอนเช้าครับ นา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  สวัสดี
What? No!
อาหารเช้าของเราอยู่ไหนไปหาแม่กันได้ แม่ครับ เออแม่ไม่อยู่ แม่ครับ
Okay.
อ้า
นี่เด็กๆแม่จะนอน
ผมอยากกินข้าว ไปทำอาหารเช้ากันเองเถอะได้ มาทำอาหารเช้ากันเลยได้ ทำน้ำผลไม้กันได้ฮุย ยา ฮู ยา ทาดา น้ำผลไม้ของผมอร่อยกว่า
ของพี่อร่อยกว่า
อืมอร่อย
หยุดหยุดก่อนนี่ของแม่
อันนี้ของแม่
โอเคมาทำไข่กัน ได้เวลาทำกาแฟแล้ว
Cool.
คุกกี้พี่อร่อยกว่า
ของผมอร่อยกว่า
อืม อร่อย อืม อร่อย
Okay.
น่ากินจัง เย้ อาหารเช้าพร้อมแล้ว หยุดหยุดหยุดนี่ของแม่นะ
ให้
แม่ครับ แม่ แม่
แม่
ตื่นเร็ว
ตื่นเร็ว
เออ อ้าว ลูกๆ มาทำอะไรกันที่นี่ เราทำอาหารเช้ามาให้แม่ครับ โห ขอบคุณนะเด็กๆ ว้าว อาหารเช้าของแม่ อืม อร่อยจัง ขอบคุณนะ เออใช่ แม่มีของขวัญมาให้ด้วย เย้ นี่ของลูกวลาดิก นี่ของลูกนิกกี้ ขอบคุณครับ
ว้าว
เจ๋ง บรืน เย้ เย้
อะไรนะ
อ้า โอ้ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก และนี่คือของแม่เอง ว้าว โดนัทน่ากิน อ้า ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับแม่
ด้วยความยินดี ขอบคุณสำหรับอาหารเช้านะ
ครับ